สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เป็นเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับแกะนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ในเกาะแกะนะครับเอาชีวิตรอดว่าไปนั่นครับก็ เป็นเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับแกะนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนี่แกะเต็มไปหมดเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องแรกในคลิปนี้นะครับสำหรับแกะ drop อะไรบ้างนะครับแน่นอนว่าต้อง drop เนื้อแกะอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญนะครับแกะมัน drop ขนแกะด้วยนะครับก็คือขนนะสามารถเอาไปทำที่นอนได้นะครับก็คือที่นอนนี้ถ้าเรานอนไปแล้วเราจะเป็นการ save มันเองนะถ้าเราตายเราก็จะมาเกิดที่นอนนั่นเองครับสำหรับเกม Minecraft นั่นเองครับอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูทีละเรื่องอืม แกะก่อนแล้วกันนะครับ แกะถ้าเราฆ่าไปนะครับมันก็จะได้ขนเนาะฆ่าหรือว่าทำอะไรมันก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลอง เอ่อไม่ฆ่าแล้วกันนะเราจะทำการตัดขนแกะนะครับโดยการคลิกขวา นี่ คลิกขวาครับ <laughs> เรื่องประหลาดเลยก็คือนะครับเราจะได้ขนแกะมาแต่ขนแกะจะเป็นบล็อกนะครับเขาว่ากันว่า แกะจะ drop ของที่เป็นบล็อกหนึ่งเดียวใน mob ของเกม Minecraft เลยนะครับเพราะว่าตัวละครอื่นหรือว่าพวกสัตว์อื่นๆหรือว่า mob ต่างๆนะครับมันจะ drop เป็นไอเทมนะถ้าเป็นแกะมันจะ drop เป็นขนแกะนั่นเองครับนี่เลยแล้วก็เป็นบล็อกด้วยนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งครับที่ทุกคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับดูหน้าแกะไว้นะเดี๋ยวผมจะตัดขน นี่อ้าวมันหันไปพอดี สังเกตดูครับตอนที่เรา ตัดขนแกะแล้วนะครับหน้าของแกะมันจะเล็กลงนะอืม นี่เลย <laughs> โดยการเอาจุดสีขาวออกไปนะครับหรือว่าขนออกไปเนาะหน้าของมันก็จะเล็กลงและที่สำคัญนะครับเราจะเห็นหูมันด้วยนะครับนี่หูหมีไม่ใช่หูหนูเฮ้ย <laughs> หูแกะครับทุกคนอยากเห็นหูแกะต้องตัดขนแกะนะครับนี่ นี่เห็นหูแกะแล้วแบบนี้เลยนะครับเรื่องต่อไปครับแกะกินอะไรบ้างครับอันแรกก็คือมันกินหญ้านะทุกคนนะ หญ้าแบบไหนล่ะไม่ใช่หญ้าแบบนี้นะครับนี่ไม่ใช่หญ้าที่มันขึ้นแบบนี้นะครับแต่มันกินหญ้าแบบนี้เลยนะเขียวๆเนี่ย ถ้าสมมติว่าไร่ของคุณนะครับมันเป็นสีเขียวโพลนเลยนะ แกะมันจะกินหญ้าแล้วไอ้บล็อกหญ้านะครับมันก็จะหายไปนะเหลือแค่ดินนั่นเองครับเราอาจจะต้อง ทดสอบดูนะครับอ่ะตรงนี้เลยนี่ไงว่างอยู่เลยนะครับนี่ ตอนนี้ครับ เกาะร้างตรงนี้นะครับมันเอ่อมันไม่บิ่นนะพูดง่ายๆนะครับหญ้ามันไม่หายไปอ่ะถ้าสมมติว่าเราเสกแกะมา มาดูนะมันจะกินนี่ไงมากินแล้วนี่เลยครับถ้ามันกินแล้วนะครับ หญ้ามันก็จะหายไปเนาะเหลือแค่บล็อกดินนี่ครับอ่ะเดี๋ยวรอให้มันกินอีกสักตัวหนึ่ง อ่านี่ไงตัวเล็กหิวแล้วนี่ไงอ่ะ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับก็คือมันจะ กินบล็อกดินเนาะที่มีหญ้าอยู่ด้านบนนี่ครับแล้วมันก็จะบินบินเนาะแต่มันเจ๋งอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเราเลี้ยงแกะเนาะเราไม่ต้องป้อนอาหารมันก็ได้นะมันก็กินบล็อกหญ้าตัวนี้เนาะเพื่อเหลือแค่ดินนะครับเพราะว่า บล็อกพวกนี้ครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะกลายเป็นบล็อกหญ้าแบบนี้เนาะเพราะว่า ปล่อยไว้สักพักเนาะหญ้ามันก็จะขึ้นครับพูดง่ายๆนั่นเองครับนี่อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ แล้วแกะมีกี่สีนะครับส่วนใหญ่เราจะเจอแค่แกะสีขาวนะครับที่หาเจอได้มากที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็นสีดำถ้าหายากสุดถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีชมพูนะดูจากตารางชาร์ตตรงนี้เลยก็ได้นะครับแกะมีประมาณสัก สิบห้า สิบหก สีเลยนะครับโคตรเยอะเลยนะนี่แล้วก็ โอกาส เกิดของแกะนะครับส่วนใหญ่นะครับมันจะเกิดเป็นสีขาวนะครับทุกคนนะหาง่ายที่สุดก็คือสีขาวนะสีหาง่ายเนาะสีอื่นก็ยากไปตามเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกไปนั่นเองครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับการผสมพันธุ์แกะนะเดี๋ยวผมเรามาผสมพันธุ์ตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันหลายตัวมันจะงง ถ้าผสมพันธุ์แกะนะครับนี่หนึ่งสองแล้วก็ใช้ข้าวสาลีเนี่ยนะนี่เลย ในการผสมพันธุ์นะครับเราก็จะได้ลูกแกะน้อยมาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยเอาไปปล่อยแล้วกันนะอืมเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้สงสารมันเนาะแต่ก็ไม่ต้องสงสารมันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแกะมันสามารถที่จะว่ายน้ำได้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวมันก็ไปแล้วนะจากตรงนี้ถ้ามันเบื่อตรงนี้นะครับและเรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องของเทคนิคในการเก็บขนแกะให้ได้ห้าบล็อกในตัวเดียวนะครับเขาบอกว่าให้เราตีแกะเป็นจำนวนเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็รีบกดคลิกซ้ายกับคลิกขวาตัดขนมันนะครับเราจะได้ แกะมาจำนวนห้าบล็อกเลยนะครับขนของมันเนาะเพราะว่าปกติแกะมัน drop แค่ หนึ่งถึงสาม บล็อกนะครับแต่ทำยากมากๆเลยนะครับผมพยายามทำตีมันในครั้งที่เจ็ดกับครั้งที่แปดแล้วนะครับมันก็ยังไม่ drop เนาะแต่ไอ้พวกแกะพวกนี้นะครับมันจะมีชีวิตแค่แปดครั้งเท่านั้นนะถ้าเราตีมันถึงแปดครั้งมันจะตายนะครับทุกคนนะนี่เลยผมก็ทดสอบตีหลายๆมุมดูนะตีจากมุมด้านบนนะครับนี่ไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็ตัดนี่ มันก็ drop มาแค่บล็อกเดียวหรือสองบล็อกแล้วแต่ตัวนะครับทุกคนนะอืมอันนี้ก็ต้องลองไปทำกันดูนะครับเขาว่าทำได้เนาะ และแกะแน่นอนว่ามันมีพลังชีวิตแค่แปดนะครับถ้าเราตีมันอีกครั้งหนึ่งมันก็ตายแบบนี้เลยนะอีกเรื่องนึงนะก็คือถ้าสมมติว่าเราผสมพันธุ์แกะที่ต่างสีกันน่ะ เราจะได้ลูกแกะที่เป็นสีแรกที่เราเอาของให้นะครับอย่างเช่นอย่างเช่นอ่ะสมมติว่าเรา เอาอาหารให้กับตัวสีน้ำตาลนะครับแล้วเอาอาหารให้ตัวสีขาวแล้วทีนี้มันผสมพันธุ์กันมันจะเป็นสีอะไรนะคำตอบก็คือมีโอกาสที่จะเป็นสีน้ำตาลมากกว่านะครับก็คือให้อาหารตัวไหนก่อนสีของลูกแกะจะเป็นสีนั้นส่วนใหญ่นี่ครับเดี๋ยวมาลองดูนะว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ นี่ผมจะให้สีน้ำตาลแล้วก็สีขาวอ่ะมาดูกัน อ่ะมาดูกันนะว่าจะสีน้ำตาลไหม สีอะไรวะ เฮ้ยนี่ไงป่ะจริงด้วยทุกคน สีน้ำตาลนี่ไงไม่โม้นะครับนี่เลย ลูกแกะจะออกมาคล้ายกับตัวแรกที่เราเอาอาหารให้นั่นเองครับนี่ป่ะผมไม่โม้นะครับของจริง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะเขาว่ากันว่าแกะ ขาของมันนะครับตรงขาของมันนะมันสลับทางกันนะครับเขาว่างั้นนะก็คือ ขาแกะนะปกติมันก็จะออกมาด้านด้านตรงข้างหน้าใช่ไหมแต่เขาบอกว่าหมอบของแกะนะเขาทำให้ ขาแกะมันสลับทางกันนะครับอืมเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ดูไม่ออกนะนี่ไง มันอาจจะเป็นไปได้นะข้างหน้าก็คือกีบใช่ไหมแต่กีบมันมันอยู่ข้างหลังนะครับทุกคนนะแต่ก็ดูยากเนาะอืมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของแกะนั่นเองครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของแกะๆนะครับนี่โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับต้องรอติดตามชมกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมนี่มันเกาะแกะชัดๆ <laughs>